ราชันหุ่นกายสิทธิ์มาชินไกเซอร์
เออ เออ เฮ้ย
โคจิโคจิโคจิ
คุณปู่
ในที่สุดฉันก็สร้างมาสำเร็จแล้วล่ะซุปเปอร์โรบอทรุ่นต่อจากมาจินกาแซดและเกรทมาจินกามันคือ มาชินไกเซอร์ยังไงล่ะ
มาชินไกเซอร์เหรอ
ถ้ามีมาชินกาแซดเจ้าก็จะเป็นเทพก็ได้หรือจะเป็นจอมมารก็ยังได้ แต่ว่าถ้ามีมาชินไกเซอร์แล้วก็โคจิเอ๋ยเจ้าจะเป็นยิ่งกว่าเทพเจ้าซะอีกและเจ้ายังกำจัดพวกมารร้ายได้อีกด้วยนะ
ว่าไงนะ
จะยุติมาในโลกในฐานะที่เหนือกว่าเทพเจ้าหรือจะเอาชนะพวกปีศาจร้ายพร้อมกับทำลายล้างโลกเจ้าเลือกเอาเองก็แล้วกันคาบุโตะโคจิเอ๋ยโลกนี้เป็นของเจ้าแล้วล่ะ
อะไรกันแน่น่ะมาชินไกเซอร์ที่ว่าเนี่ยบอกหน่อยสิครับคุณปู่
เฮ้ย เห็นสันนาคาจิมะ อย่ามาเรียกมนุษย์ว่าของไร้ค่านะเฟ้ย อีลิงซอด เอาแล้วนะ Variable Formation ซุปเปอร์โรบอทหนึ่งเดียวแห่งใต้หล้า มาอยู่ตรงนี้แล้ว Telekinesis Missile High Finger Launcher เอาเจโนไซเดอร์ ไปเลย คุณผู้พิชิตดันคูก้า
รู้ไหม บนดวงจันทร์น่ะมีสาวสวยอยู่ด้วยล่ะ
ไม่ใช่กระต่ายเหรอฮะบนดวงจันทร์น่ะ เฮ้เขาบอกมีปูด้วยไม่ใช่เหรอเรื่องนี้ไว้ใจได้เลย ไม่ต้องห่วงครับ เดินหน้าเต็มตัวไป
มากไปแล้วนะ
ฉันจะฆ่าเธอ ลิลิน่า
ฮีโร่
เธอรู้มากเกินไปแล้ว ลาก่อนลิลิน่า ขอร้องละช่วยร้องสักหน่อยไม่ได้เหรอ พอร้องขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมอีกเหรอ
เงินที่แกยืมไปน่ะต้องเอามาคืนทั้งต้นทั้งดอกสิถึงจะเรียกว่าลูกหนี้ที่ดี
เชอะเจ้านี่นะระบบอย่างแกเอาเรื่องนี้มาอ้างเนี่ยโลกอวสานแน่
ว่าไงนะแก
เป็นอะไรไป จะแทงหรือจะดึงก็เลือกสักอย่าง นิ้วหายไปสักนิ้วแกคงได้หน้าขึ้นอีกจมเลย ทุเรศจริงๆจะพวกปลายแถวอย่างแกฉันคลื่นไส้จริงๆเลย ที่จะบ้าเอ้ยถ้าคิดจะทวงหนี้จริงๆแล้วก็คราวหน้าพาคนที่มันโหดกว่านี้มาด้วยสิ
นางอาเรเรียวมะอายุยี่สิบ
งั้นก็หุบปากแล้วก็จับคำบังคับให้ดีๆดีละเอาแล้วนะ เชน เกเตอร์วัน ทะเลญี่ปุ่นความลึกหนึ่งร้อยเมตร นานนี่นะ ถ้าเป็นรุ่น เอ็ม ซิก แล้วก็ป่านนี้เขาถูกฝังอยู่ใต้ธารน้ำแข็งไปนานแล้วล่ะ <laughs> เจ้าหมอนี่น่ะ ใช้ เอ็ม ไนน์ ไปรับไฮของศัตรูมาแล้วนะเนี่ย
หาอย่างนั้นเหรอ
เออไม่หรอกถ้าเป็นสเปคของ เอ็ม ไนน์ ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นี่นะ
อืมเออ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  ชมงามกำลังโดนไฮตามล่าตูมปัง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 แล้วก็หันไปทางทุ่งหิมะเอาคอปเตอร์จู่โจมรุ่นไฮที่รับไปไว้คว้าออกไปตูมมา เนี่ยเออ
ผู้พันคารินินเรียกไปพบน่ะ
จื๋ยหน่อยว่ากันดีนักนะคนอย่างฉันเนี่ยก็เป็นนายแบบให้กับเดอะแท็กมันแล้วนะจะบอกให้ฉันจะเล็งยิงหัวใจของเธอเปรี้ยง
งี่เง่า
เฮ้ย หน่อยอย่าผู้หญิงถึกสักวันหนึ่งจะต้องทำให้เธอมาร้องครวญครางแนบอกของฉันให้ได้ใครดูซิ แต่คนแก่จนปลิวแถมโดนหมาไล่เห่า พอไปแตะโดนตัวตึกเบาๆก็ทำกระจกเขาร้าวเล่นเอาเด็กประถมที่อยู่ในห้องตกใจกันจ้าละวันเลย เหนื่อยจริงๆเลยนะเนี่ย